แต่นามาแต่แหกข้าว
โดย
ได้แล้วบ่ผู้เกี่ยวข้าวช่วย
ยัง
ยังบ่ทันได้อยู่
แม่น
เจ้า สบายดีเนาะ ผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะ ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะ ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ ที่ให้การติดตามเนาะ มื้อนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องบุญมา Channel อีกคือเก่าเนาะ มื้อนี้สาวบุญมาก็มีโอกาสดีหั้นแหละเนาะ เว้าง่ายๆ ก็แวะมาหลิ้นนำอานาสาวนางเนาะ อยู่ทางเฮือนของเพิ่นเนาะ ก็จะมาถามข่าวถามคราวว่าผ่านการเปิดใจของเพิ่นนี่ เพิ่นนี่มีคนคุยแล้วบ่เนาะ เอ้ย ถ้าสาวบุญมาถามหรือว่าสัมภาษณ์บ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยเนาะ ซั้นแล้วเฮาเข้าไปทักทายสบายดี หรือว่าเข้าไปถามเรื่องราวเกี่ยวกับของสาวนางได้เลยเนาะ โดย อ่ะ มื้อนี้ก็มาหาสาวนางเนาะ จักเพิ่นเฮ็ดเวียกจังอยู่ โดยสบายดี
โดย สบายดี
โอ้ ควันขนาดเนาะสาวนาง
โดย หากะจูดขี้เหงื่อแล้วเมื่อกี้นี่
โอ้ แบบอนามัยบ่
โดย แม่น จักตอกแลเศษมัน
โอ้ พอแล้วบ่ตอก คือยังทันได้พออยู่
โดย พอแล้ว
พอแล้วเนาะ
แม่น ไปเอาฮอบที่สองแล้ว
ตากตอกเปื้ออยู่เนาะ
โดย
โดย จูดขี้เหงื่อเพิ่นว่าเพิ่นอนามัย
โดย
เพราะว่าเศษมันเนาะ ย่านมันบาดตีนบาดมือหั้นแหละเนาะ
แม่น
โดย เพิ่นก็มีหลานน้อย ย่านว่าเศษไม้บาดเพิ่นว่าเนาะ
โดย
โดย มามื้อนี้สาวนางนี่ก็งามกว่าเก่าได้มื้อนี้เนาะ
โดย <laughs> ขอบใจหลาย
อ่ะ มื้อนี้พอเกี่ยวแล้วบ่ข้าวเจ้า
ๆ โดย ก็น่าสิพอเกี่ยวแล้วล่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ไปแหกนาแล้ว
โอ้ ไปแหกนามื้อนี้
แม่น น่าสิเกี่ยวประมาณอาทิตย์หน้า
ข้าวนี่สุกแล้วเนาะ
แม่น
เพราะมันก็เริ่มเดือน 11 แล้วเนาะ เพราะว่าข้าวเพิ่นก็สุกแล้วเพิ่นว่า
โดย
โอ้ย บ่ได้นั่นบ่ มื้อไปนามื้อนี้หากะมาแต่นาติ
โดย แม่น หากะมาแต่นา
โอ้
มาแต่แหกข้าว
หากะมาแต่นา มาแต่แหกข้าว โดย ได้แล้วบ่ผู้เกี่ยวข้าวช่วย
ยัง
ยังบ่ทันได้อยู่
แม่น
โอ้ ยังบ่ทันมีอันผู้มาเกี่ยวข้าวช่วยเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ใผต้องการสิเกี่ยวข้าวช่วยก็มาช่วยเพิ่นเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็สิลงนา สิลงเก็บเกี่ยวแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
โอ้ย นาเพิ่นก็นาหลายบ่อนเนาะ
โดย
ก็คือว่าทางสาวนางนี่ยังโสดคือเก่าบ่
โดย
โอ้ ยังโสดคือเก่า
แม่น
โอ้ ก็ผ่านการถ่ายทำมาหรือว่าผ่านการเฮ็ดคลิปมานี่ก็ยังบ่ทันมีแฟนเนาะ
โดย
โอ้ หาคนคุยคนโทรมาหลิ้นนำนี่มีอยู่บ่
โดย มีอยู่ หากไอ้ถ้าเป็นหลักเป็นตอนี่ยังบ่มี
โอ้ แบบว่าคนทักทายหรือว่า
แม่น
ถามข่าวถามคราวเว้าง่ายๆ เนาะ แม่น โทรลมโทรหลิ้นนั่นนี่มีอยู่เพิ่นว่าเนาะแต่ว่าผู้ที่ว่า
โดย
ผู้ที่ว่าล้มเนี่ยสิจริงจังกับเพิ่นนี่ก็ยังบ่ทันมีเนาะ
โดย แม่น
หากส่วนหลายนี่คนทางใดก็ซะนะ
ส่วนหลายก็คนทางต่างประเทศ
โอ้ ทางต่างประเทศ คนละทวีปบ่ คือทวีปเดียวกัน
<laughs> ก็คนทวีปเดียวกันนี่แหละ
เออ ก็คือทางฝั่งไทยบ่
โดย
โอ้ แม่น ยันว่าคนละทวีปคืออเมริกาสิเนาะ โดย คนละทวีปกับเฮาเนาะ ก็คือเฮาอยู่อาซี เพิ่นก็สิอยู่ทวีปอเมริกาเนาะ โดย แต่ว่าทางสาวนางอะเพิ่นก็อยู่ทวีปเดียวกัน หากต่างประเทศซื่อๆ
โดย แม่น
บ่แม่นคนละทวีปเนาะ แต่คือทางสาวนางนี่ก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วเพิ่นว่า
โดย แม่น
หรือว่าจ้างเอาบ่สาวนางเกี่ยวข้าวแต่ละปีหรือว่าแนวใด
แต่ละปีก็บ่ได้จ้าง ถ้าว่าเพิ่นจ้างก็อยากจ้างอยู่ แต่ว่าบ่มีเงินนี่แหละ
อ๋อ แล้ววันเท่าใดเขาจ้างเกี่ยวข้าวคุมื้อนี้
ก็บ่ฮู้เด้ น่าสิขึ้นอีกแล้วมั้งปีนี้
โอ้ แต่เก่านี่วันเท่าใดแต่เก่า
แต่เก่านี่วันละแสน หากปีนี้บ่ฮู้ว่าสิขึ้นหรือบ่ปีนี้นะ
โอ้ แต่เก่านี่เกี่ยวนี่วันละแสน แต่ว่าปีนี้นี่ขึ้นนี่ประมาณ 150,000 คุณผู้ชมเนาะ
โดย น่าสิฮอด
หากก็มีอยู่บ่คนเกี่ยวเนี่ยกะ ในบ้านเจ้านี่มีบ่คนเกี่ยวแล้ว
โดย เพิ่นกำลังเริ่มเกี่ยว โอ้ หากถ้าแล้วนี่ก็ยังบ่ฮู้ละ
ก็คือเพิ่นเริ่มเกี่ยวแล้วเนาะ
แม่น
ก็ไผต้องการสิมาเกี่ยวข้าวช่วยเพิ่นก็มาเด้อเนาะ
โดย
โดย เอาผู้เกี่ยวข้าวเป็นได้เนาะ
โดย
ถ้าเกี่ยวบ่เป็นสาวนางก็สอนบ่
โดย เกี่ยวบ่เป็นก็สอน
ถ้าเกี่ยวบ่เป็นสาวนางเพิ่นก็สอนเพิ่นว่า
โดย
แต่สาวนางก็ยังโสดคือเก่าเนาะ โดย ก็ยังบ่ทันมีเพิ่นว่า คนที่ว่าจริงจังเนาะสาวนาง โดย แต่ว่าผู้ที่โทรมาหลิ้นมาลมนำก็โทรมาอยู่เนาะ โทรมาทุกมื้อบ่ หรือว่าโทรมาเป็นบางครั้งคราว
โดย ก็เป็นบางครั้งคราวหั้นล่ะ
โอ้ เป็นบางครั้งเนาะ
แม่น
เว้าง่ายๆ ก็บ่แม่นว่าโทรมาทุกมื้อเนาะ
โดย แม่น กับไอ้เรื่องอันตอบแชทก็น้องก็บ่ค่อยตอบปานใด เพราะว่าน้องก็บ่ค่อยว่างหั้นนะ
โอ้
เวลาว่างน้องก็สิตอบ
แล้วคือว่าเพิ่นเว้าว่าบางเทื่อนี่ก็บ่อยากตอบแบบนี้เนาะ
โดย แม่น
ก็คือว่าทางสาวนางนี่ก็เพิ่นก็ต้องเฮ็ดเวียกนำเนาะ
โดย
โดย คันสิว่าสิลมแต่โทรศัพท์ก็บ่ได้แหล้วเนาะสาวนาง
โดย
เพราะว่าเฮาก็ทำมาหากินคือว่าหั่นแหละเนาะ
โดย แม่น
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกัน เพราะว่าคนเฮาถ้าว่าบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่ได้แหล้วเนาะ โดย เวลาว่างเพิ่นก็ตอบเพิ่นว่าเนาะ บางคนสิว่า เออ สาวนางคือขี้คุยแท้ เพิ่นว่าเนาะ เวลาแชทอานามาก็คือบ่ตอบเพิ่นว่าเนาะ แต่คือว่าเพิ่นบ่ว่างเนาะ โดย ถ้าช่วงว่าง ช่วงใดสาวนางว่าง
ถ้าช่วงว่างก็แล้วแต่มื้อ อันถ้าช่วงว่างก็เป็นตอนแลงพู้นล่ะ บางมื้อก็ตอนแลงก็บ่ค่อยว่าง เพราะว่าอันจักตอกอิหยังซี้หั้นนะ
โอ้ บ่ค่อยว่างเพิ่นน่ะบางมื้อเนาะ เดี๋ยวนี้จักแล้วเลยติตอกอะ
โดย จักแล้วล่ะ
โอ้ คือว่าตอกเพิ่นนี่ก็ครบเรียบร้อยเนาะ
โดย
เอาเองบ่สาวนางเป็นคนไปเอาเองบ่ตอกหรือว่าจังใด
โดยแม่น ไปเอากับพ่อเพิ่น
โอ้ไปเอากับพ่อ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันมีลูกเขย
โดย
เพิ่นก็เลยไปเอากับพ่อเพิ่นเนาะถ้าสาวนางมีครูมีผู้แบก
โดย
ไม้ตอกช่วยกันโหดีแล้วเนาะสาวนาง
<laughs>
โอ้ย
โดย
ก็คือทางสาวนางก็ไปเอาไม้ตอกกับพ่อก็ครบเรียบร้อยเพิ่นว่ามีแต่เตรียมสิเกี่ยวข้าวเนาะ
โดยแม่น โดย
เตรียมสิเกี่ยวข้าว คือได้ยินข่าวว่าบ่สบายบ่
โดย แม่น หากะไคแหน่นี่
โอ บางช่วงเพิ่นบ่สบายนี่เพิ่นแฮงบ่รับแน่เนาะโทรศัพท์เนาะ
โดย แม่น
เพราะว่าเพิ่น
นอนแต่วันๆเลย
โอ้เป็นไข้ยัง
โดย ไข้น่าสิไข้ธรรมดานี่แหละ เพราะว่าตากฝน
โอ้เป็นไข้ธรรมดาไข้หวัดไข้ไอแหละเนาะเพราะว่ามันจะ
แม่น
ช่วงแบบว่า เบิดฤดูฝนหั่นนะเนาะจะ
แม่น
เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว
โดย
ก็แบบว่าหัวลมออกมันยังเฮาก็เป็นไข้เนาะ
แม่นบรรยากาศเปลี่ยน
โดยก็มีแต่ รักษาสุขภาพตืมคือเพิ่นเว้าหั่นแหละเนาะ
โดย
ก็ส่วนหลายแถวนี้ก็คนไข้หลายเนาะ คนไข้หลายช่วงนี้เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง
โดย
เพิ่นก็คือสิอนามัยคักขนาดเนาะควันกลุ่มกลุ่มอยู่ทางสนางเพิ่นนี่
โดย
<laughs> กวดขี้เหงื่อเพิ่นว่าเนาะอยู่เฮือนกับไผมื้อนี้
อยู่เรือน กับแม่อ้วนกับแม่ตู้
โอ้อยู่เฮือนกับแม่ แม่เฒ่าแล้วก็แม่เนาะ
โดย
ก็คือพ่อนี่นอนหน้าตลอด
โดย แม่น หากเพิ่นว่ามื้ออื่นนี้เพิ่นสิเข้ามาจอบเบิ่ง
โอ้ยเขามาจอบเบิ่ง
โดย
นอนหน้าเลี้ยงงัวบ่
แม่น มื้ออื่นนี้เพิ่นสิ้เอา
โอ
บักเผ็ดมาให้ แล้วขายตลาดนัด
โอ้เอาบักเพชรมาขาย
มื้อวันคาน แม่น
ก็คือว่าเพิ่นนอนนาไห้นอนนาเลี้ยงงัวเนาะงัวหลายบ่สาวนางนี่
โดย โดย ก็ หลายอยู่ แต่ว่าบ่แม่นงัวของน้องหั้นนะ
โอ้แบบงัวพ่องัวแม่
โดย แม่น แม่เพิ่นให้ตัวเดียวก็เสียซะ
โอ้งัวสาวนางตาย
แม่น
แม่ปันไห้บ่
แม่น เพิ่นปันให้
เพิ่นปันงัวให้
โดย เพิ่นว่าปันให้เผื่อใหญ่ เผื่อมีครอบครัวก็มีหลายโตแล้วหั้นนะ
โอ้
แต่ว่าเลี้ยงก็บ่ได้ซ้ำ
ตายก่อน
แม่น
ซื้อเอาใหม่เนาะสาวนาง มีอยู่บ่ผู้ซื้องัวให้สาวนางเลี้ยงเนาะ <laughs> สาวนางก็เป็นคน
โดย
ดุคนขยันนั่นแหละเนาะ โดยเพิ่นก็มีงัวมีควายพ่อแม่ปันให้เพิ่นน่ะเว้าง่ายๆกะ ปัน สมบัติให้ลูกเนาะ
โดยแม่น
เพื่อว่าลูกสร้างครอบสร้างครัวแหละ สิได้มีสมบัติติโตนั่นแหละเนาะ
โดย
โอ้ย งัวตัวเดียวก็ตายเพิ่นว่าเนาะ
<laughs>
วาสนาสตาอีผึ่งหั่นแหละเนาะคือเพิ่นเว้าหั่นแหละเนาะ
โดย
<laughs> อย่ามันเพิ่นว่างัวตายใครกว่าคนตายเนาะชนะ
โดยแม่น
คนตายนี่บ่ได้แน่เนาะ งัวตายนี่หาซื้อใหม่ เนาะ กินข้าวแลงกับหยังแต่ละมื้อ
โดยบางมื้อก็กิน ต้มไข่กับไอ้ จ้ำแจ่วหั้นล่ะ ต้มไข่
โอ้ต้มไข่กับจ้ำแจ่วบ่ได้บ่ปลา
แม่นลวกผัก ปลาก็ได้อยู่ หากช่วงนี้ก็เบิดแล้ว มีแต่ปลาแห้ง
โอ้มีแต่ปลาแห้งเพิ่นว่าเนาะ
ก็กินเรื่อยหลายก็เบื่อ แม่น
คือว่าในอันทางโภชนาก็เฮ็ดต้นบ่
แม่น
โอ้เฮ็ดต้นเฮ็ดดีเนาะ
ช่วงหนึ่งน่ะเพิ่นได้ปลา โดย
ตรงปูตรงปลาเพิ่นว่า
แม่น
ก็ภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะโดยชีวิตของ
โดย
คนเฮาก็ต้อง ทำมาหากินคือเพิ่นว่าแหละเนาะคันสิซื้อหมู่หลายก็
แม่ น
บ่มีเงินซื้อแล้วเนาะ
แม่น
ต้อง ใช้ เงินหลายอย่างเพราะว่ามันยังก็แพงแล้วคุมื้อเนาะ
โดย
โดยก็ต้องอดทนนั่นแหละตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮา ก็คือเกี่ยวข้าวนี่ จักคนเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวก็ สามคน สี่คน ห้าคนหั้นล่ะ
โอ้ห้าคน
คันเอื้อยเพิ่นก็สิมา
โอ
คันเพิ่นบ่ยากเวีย้ก
ก็คือทั้งเอื้อยสาวนางนี่ก็มาอยู่เนาะ
โดย แม่น
โอ้เฮ็ดนานํกันบ่เอื้อยกะ
โดย ก็เฮ็ดนานำกัน
อืม
คันว่าเพิ่นยากเวียกก็เพิ่นคือน่าสิบ่ได้มา
จ้างอยู่บ่แต่เก่าเกี่ยวข้าวกะ
แต่เก่าก็บ่ได้จ้าง
โอ้มีแต่เกี่ยวเอง โอ้ได้กันหลายปานใดแต่เก่าข้าวจาน
แม่น แต่เก่าก็ได้ประมาณ100ปลาย
โอ้ได้ข้าวประมาณ100ปลายเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ก็คือกินนี่ก็กุ้มอยู่เนาะแม่นบ่
โดย แม่น
โอ้ก็สิบ่กุ้มก็ขายแน่เนาะสะนาง
โดย ก็ขายนำ เพราะว่าเราก็บ่มีอาชีพหยังเฮ็ดหั้นนะ
โอ้หนึ่งมาก็มีอาชีพหลักก็คือการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
โดย แม่น
โดยก็มีแต่ว่าได้หมากข้าวบางอย่างแหละเฮาหาเงินบ่ท่วงบ่ทันเนาะเว้าง่ายๆเนาะ
โดย
ก็เลยว่าต้องได้ขายข้าวขายน้ำหั้นแหละเนาะเพื่อแก้ไขเนาะ
แม่น
โดย ก็คือทางสาวนางเพิ่นว่ากันถ้าว่า อาศัยว่ากินนี่ก็กุ้มอยู่เพิ่นน่ะแต่ว่าต้องขายพร้อมหั้นแหละเพิ่นว่าเนาะ
โดย โดยแม่น
โดย เพราะว่าถ้าหาเงินบ่ทันหรือว่ามี แบบแนวฉุกเฉินเนาะสาวนาง
โดยแม่น
ก็ต้องได้ขายข้าวเพิ่นว่าเนาะ อืม คันบ่ขายข้าวผัด บ่มีแนวขายแล้วเนาะ ของอาชีพเฮ็ดนาเนาะ
โดย แม่น
มีแต่ขายข้าวหั้นแหล้วเพิ่นว่า คือทางพ่อสาวนางนี่ก็มีแต่นอนนาช่วงนี้
โดย
แต่ช่วงหน้าแล้งเนี่ยเพิ่นก็เข้ามาบ่
ช่วงหน้าแล้งก็เข้ามาอยู่
อืม ก็คือเพิ่นสิบุกนาได้เด้สาวนางนี่เนาะเพราะว่าสิเกี่ยวข้าวได้เด้
โดย แม่น
ดำนี่ก็จ้างบ่ดำเอานี่ก็
ดำนี่ก็บ่ได้จ้าง
โอ้ดำก็ดำเอง
แม่น ดำสองทุ่ง
โอ้ดำสองทุ่งหรือว่าว่าง่ายๆก็เฮ็ดนาแบบหว่านเนาะนาหยอดบ่
โดยแม่น
อ๋อแบบเฮาช่วงเฮ็ดช่วงว่า ช่วงแล้งเนาะก็งามอยู่บ่ปีนี้ก็
โดย ก็งามอยู่ หากมีหญ้าแหน่หั้นล่ะ
ของเพิ่นเฮ็ดแต่หัวปีเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ก็งามอยู่ก็มีหญ้าพร้อมเพิ่นว่าเนาะโอ้ย
งามทั้งข้าวทั้งหญ้า
<laughs> ยันว่างามทั้งเขาทั้งหญ้าทั้งคนพร้อม
<laughs> โดย
<laughs> คนก็งามเขาก็งามเนาะ
ถ้าคนงามก็ดีอยู่
คันเขางามสำคนนี่ก็ดีแล้วเนาะ
<laughs> โดย
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
โดย กินแล้ว
โอ้กินข้าวเที่ยงกับหยังมื้อนี้
ได้ไอ้แกงหน่อไม้
โอ้กินแกงหน่อไม้อีกล่ะ
<laughs> โดย แม่น
กินหลายได้เนาะแกงหน่อไม้ก็กระเพาะขึ้นได้สาวนางเอ้ย เคยเจ็บท้องกระเพาะอยู่บ่
ย้านอยู่ ก็เคย ส่วนหลายก็มีแต่กินแบบว่า พวกหน่อไม้ดอง หน่อไม้หอยอิหยังซี้หั้นนะ
อ๋อส่วนหลายก็
ก็เลยกระเพาะขึ้นแหน่
เว้าง่ายๆก็หาแถวบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ คนเฮาแถวนี้ก็มีแต่ส่วนหลายก็อาหารหลักก็คือหน่อไม้หั้นแหละเนาะ
แม่น โดย
การสิซื้อซี้นซื้อปลาก็ได้กินน้ำเทื่อเนาะ
โดยแม่น
มันแพงถ้าซื้อซี้นกันเนาะ อ่ะมาเฮานี่เฮากะสิบ่รบกวนทางสาวนางเนาะเพิ่นก็สิมีเวียกหลายแล้วนี่เพิ่นอยากกู้ตอกแล้วไปจักคำแล้วเนาะ
โดย โดย
อยากนึ่งข้าวแล้วเนาะโดยอ่ะมาเฮานี่กะ ทางสาวบุญมากะสิขอตัวกลับก่อนเนาะ โดยอ่ะสบายดีสาวนาง
โดย สบายดี